สวัสดีครับ ปัญหาของเกษตรกรที่เจอปัจจุบันก็คือ ภาวะของราคาปัจจัยการผลิตการเกษตรที่แพง เริ่มตั้งแต่ปุ๋ยเลย ยา สารกำจัดแมลง สารกำจัดโรคหรือสารกำจัดวัชพืช มันแพงยังไงล่ะ ปีที่แล้วเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ยกระสอบ ห้าร้อย ปัจจุบันเนี่ยปุ๋ยกระสอบละ หนึ่งพันห้าร้อย มันยกขึ้นมาตั้ง สาม เท่าตัว เห็นไหมครับ ปัจจัยการผลิตแพงมาก ทำให้เกษตรกรเนี่ยเวลาจะซื้อหรือตัดสินใจซื้ออะไรเนี่ยมีข้อจำกัดตรงนี้ครับ ราคาปุ๋ยมันเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติผมเป็นเกษตรกร ปีที่แล้วผมปลูกนาข้าว พื้นที่ สิบ ไร่ ผมสามารถซื้อปุ๋ยได้ สิบ กระสอบ ผมมีเงินซื้อ สิบ กระสอบได้ แต่ปีนี้ผมมีเงินเท่าเดิม พื้นที่นา สิบ ไร่ ผมซื้อปุ๋ยได้แค่ สาม กระสอบ แต่จำเป็นต้องไปใส่ในพื้นที่เท่าเดิม สิบ ไร่ เกษตรกรก็ต้องคิดว่า เฮ้ย แต่ก่อนเคยใส่ไร่ละกระสอบ เดี๋ยวนี้ สิบ ไร่เหลือ สาม กระสอบ ผลผลิตเขาต้องลดต่ำลงแน่นอนครับ ถ้าเรามาดูข้อจำกัดของเกษตรกรเห็นไหมครับ พื้นที่ สิบ ไร่ก็ซื้อปุ๋ยได้แค่ สาม กระสอบ และทำยังไงครับ ให้ประสิทธิภาพของปุ๋ย สาม กระสอบอ่ะ มันดูแลเขาอ่ะ สิบ ไร่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมีนวัตกรรม ต้องมีเทคโนโลยี ต้องมีสิ่งที่ไปช่วยปัจจัยผลิตให้เกิด ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เหมือนอย่างที่เขาเคยลงทุนครับ ต้องเข้าใจพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ด้านการเกษตรก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมใส่ปุ๋ยไปหนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบใน ห้าสิบ กิโล เราหว่านไป ห้าสิบ กิโล แต่ปุ๋ย ที่พืชสามารถดูดนำมาใช้ได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตกค้างอยู่ข้างนอก พืชไม่สามารถ นำไปใช้ได้ แต่ถ้าวันนี้เรามีนวัตกรรม เรามีเทคโนโลยี เรามีปัจจัยการผลิตแนวใหม่ ทำไงให้ตัวที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตกค้างอยู่ข้างนอกเนี่ยสามารถเข้าสู่ในต้นพืชได้ นั่นแสดงว่าเกษตรกรจะสามารถ ดูแลผลลัพธ์พืชผลของเขาได้เหมือนอย่างเดิมได้ เทคโนโลยีเรียกว่ากลุ่มของ Biostimulant เป็นกลุ่มของสาร ด้านการเกษตรที่พัฒนามาจากสารอินทรีย์ เพื่อให้ประสิทธิภาพประสิทธิผล ของปัจจัยผลิตการเกษตรเนี่ยเข้าสู่ต้นพืชเนี่ยได้ดีขึ้น และที่สำคัญผลผลิตและคุณภาพของพืชเพิ่มมากขึ้นครับ ถ้าเรามองจากธรรมชาติ เราใส่ปุ๋ยทุกปีติดต่อกันไม่ต่ำกว่าห้าปีสิบปีมันตกค้างอยู่ข้างนอกนอกพืชนะครับแต่ถ้าเรามีเทคโนโลยีปัจจัยผลิตด้านใหม่ที่เรียกกลุ่ม Biostimulant เนี่ยเราสามารถใส่เข้าไปข้างนอกจากเจ็ดสิบเข้าสู่ต้นพืชได้ หนึ่ง เราต้องใช้วัตถุดิบที่เป็นสารจากธรรมชาตินั่นคือสารอินทรีย์พอสารอินทรีย์เสร็จเรามาใส่เทคโนโลยีเข้าไปเทคโนโลยีนั้นเรียกว่า วาร์ป เทคโนโลยี วาร์ป เทคโนโลยีคือใส่เทคโนโลยีในการผลิตสารอินทรีย์เพื่อได้ product ใหม่ที่เรียกกลุ่ม Biostimulant เนี่ยเราไปโรยไปหว่านหรือไปฉีดที่พืชหรือที่ดินเพื่อทำให้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติปุ๋ยดินแร่สามารถเข้าสู่ต้นพืชได้และที่สำคัญครับเมื่อเข้าสู่ต้นพืชแล้วพืชสามารถใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อพืชสามารถใช้ประสิทธิภาพสูงสุดการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นก็แสดงว่าผลลัพธ์ก็คือผลผลิต ทั้งปริมาณและคุณภาพก็จะกลับคืนมาครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเกษตรก่อนนะครับการเกษตรเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือส่วนของดินดินเนี่ยเราเลือกไม่ได้จะเป็นดินร่วนดินเหนียวดินทรายและส่วนใหญ่เราก็ใส่กลุ่มของปุ๋ยไม่ใช่เป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเราใส่อยู่ที่ดินแต่อย่าลืมนะครับในดินก็มีเรียกว่าโครงสร้างที่ไปยึดเกาะพวกนี้ทำให้พืชไม่สามารถดูดนำมาใช้ได้พืชใช้แค่สามสิบตกค้างอยู่เจ็ดสิบเพราะฉะนั้นนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีปัจจัยการผลิตที่เราผลิตขึ้นมาอยู่ในรูปผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า จี หนึ่ง แล้วก็ จี สอง นะครับ จี หนึ่ง และ จี สอง เราสามารถอยู่ในถุงขนาดบรรจุหนึ่งกิโลนะครับเราสามารถใช้โรยรอบโคนต้นหว่านรอบโคนต้นหรือผสมน้ำฉีดไปรอบโคนต้นก็ได้เพื่อทำให้อนุภาคของสารนี้นะครับเข้าไปโดนปุ๋ยโดนแร่ธาตุต่างๆที่ตกค้างเจ็ดสิบเนี่ยสามารถส่งต่อไปที่ต้นพืชได้หรือเทคโนโลยีที่วาร์ปจากภายนอกเข้าสู่ภายในต้นพืชได้เจ็ดสิบเนี่ยเข้าสู่ต้นพืชได้ครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของ จี หนึ่ง และ จี สอง นะครับอันที่หนึ่ง ได้มาจากสารจากธรรมชาติอันนี้สำคัญปลอดภัยต่อผู้ใช้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม สอง เราใส่เทคโนโลยีเข้าไปเรียกว่าวาร์ปเทคโนโลยี นะครับอันที่สามก็คืออยู่ในรูปของแพคเกจจิ้งถุงขนาดแค่หนึ่งกิโลนะครับต้นหนึ่งเราใช้ประมาณแค่หว่านหรือโรยเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสี่ ช้อนช้อนหนึ่งแค่ยี่สิบกรัมแสดงว่าเราใส่แค่ประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ กรัมเองต่อหนึ่งต้นเห็นไหมครับมันคือมันสะดวกประหยัดขนส่งง่ายเป็นรูปของผงเป็นรูปของเกล็ดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขนส่งก็ไม่หกไม่เลอะไม่เทอะด้วยนี่คือสิ่งสามสิ่งที่อยู่ในตัว จี หนึ่ง และ จี สอง ที่มีความแตกต่างจากท้องตลาดครับ ถ้าผลิตภัณฑ์ จี หนึ่ง นะครับเหมาะสมสำหรับยางพารานะครับเพราะยางพาราเนี่ยนะครับเราต้องการเรื่องของน้ำยางผลลัพธ์คือน้ำยางที่เป็นของเหลวเราเลยพัฒนาเป็น จี หนึ่ง เนี่ยเหมาะสำหรับยางพาราโดยตรงนะครับส่วน จี สอง พัฒนาสำหรับปาล์มน้ำมันและกลุ่มของ ไม้ผลต่างๆอันนี้เหมาะสำหรับเป็นตัว จี สอง แยกชัดเจนคือ จี หนึ่ง นะครับเหมาะสำหรับยางพาราโดยเฉพาะเลยนะครับส่วน จี สอง เหมาะสำหรับปาล์มน้ำมันนะครับไม้ผลนะครับกลุ่มพืชผักไม้ดอกไม้ประดับนะครับพืชไร่ต่างๆข้าวอ้อยมันสำปะหลังเนี่ยสำหรับ จี สอง ครับ ต้องบอกก่อนนะครับตัวผลิตภัณฑ์ จี หนึ่ง และ จี สอง เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มใหม่ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับไม่ใช่สารกำจัดแมลงไม่ใช่สารกำจัดโรคพืชเป็นกลุ่มที่เรียกเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยแร่ธาตุที่มันตกค้างในดินเนี่ยเข้าสู่ต้นพืชเพิ่มประสิทธิผลนั่นหมายความว่าเมื่อเข้าสู่ต้นพืชแล้วจะทำให้การเจริญเติบโตต่อเนื่องมีผลต่อผลผลิตที่เพิ่มขึ้นคุณภาพที่ดีขึ้นรสชาติที่ดีขึ้นสีที่ดีขึ้นนี่คือคุณสมบัติของ จี หนึ่ง และ จี สอง ครับ จี สาม เนี่ยเราพัฒนาผลิตขึ้นมานะครับเพื่อใช้ดูแลที่พืชโดยตรงเป็นลักษณะเป็นและเป็นผงนะครับผสมน้ำนะครับแล้วก็ฉีดเข้าที่พืชต้องบอกก่อนว่า จี สาม ไม่ใช่กลุ่มของปุ๋ยนะครับเป็นกลุ่มของนวัตกรรมเหมือนกันนะครับมีสารวาร์ปเหมือนกันนะครับ จี สาม เนี่ยนะครับเป็นส่วนพื้นฐานของอะมิโนเป็นส่วนพื้นฐานของโปรตีนนะครับเราสามารถใช้ จี สาม ผสมน้ำฉีดพ่นได้ตั้งแต่หลังปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวได้เลยเพราะ จี สาม มีพื้นฐานในการสร้างเนื้อเยื่อ เมื่อเราปลูกไปเนี่ยก็จะพัฒนาการสร้างราก การสร้างเนื้อเยื่อของลำต้นการแตกแขนงของกิ่งการสร้างของใบช่วยฟอร์มเรื่องของเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะครับพัฒนาต่อไปเป็นเรื่องของการเจริญของผลจนถึงการเก็บเกี่ยวนั่นหมายความว่า จี สาม เป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ดูแลพืชทุกชนิดตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเพื่อสร้างเนื้อเยื่อเพื่อสร้างน้ำหนัก ขั้นตอนแรกคือการเตรียมดินผมจะใช้ตัวผลิตภัณฑ์ จี หนึ่ง หรือ จี สอง นี่นะครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับอาจจะใส่เป็นจุดโรยโรยรอบโคนต้นเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับอันนี้เป็นสม่ำเสมอเลยนะครับส่วนบนต้นพืชผมจะใช้ตัว จี สาม ผสมน้ำนะครับแล้วก็ฉีดเข้าสู่ต้นพืชนะครับอย่างน้อยนะครับทุกสิบห้าวันต่อครั้งอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้หนึ่งด้านดินก็ดูแลเรื่องของปุ๋ยและธาตุเข้าสู่รากดีด้านบนดินนะครับฉีดส่วนไหนก็ได้นะครับมันก็จะสามารถสร้างการเจริญเติบโตสร้างเนื้อเยื่อและที่สำคัญนะครับมีทั้งสองตัวเนี่ยจะช่วยทำให้เรื่องของการเพิ่มน้ำหนัก เพราะผลผลิตในโลกนี้พืชทุกอย่างในโลกนี้เวลาเราขายเราขายตามน้ำหนักครับ ด้วยภาวะปุ๋ยมีราคาแพงนะครับ แล้วก็ปัจจัยการผลิตมีราคาแพง ตัว จี หนึ่ง และตัว จี สอง นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรที่นำมาใช้โรยหว่านหรือผสมน้ำฉีดที่บริเวณทรงพุ่มตรงบริเวณดินนะครับ เพื่อ นำปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปติดต่อกัน ยาวๆ แร่ธาตุที่ตกค้างในดินเป็นเวลานานๆนั้นนะครับ สามารถซึมเข้าสู่ต้นพืชและพืชจะอาศัยเป็นปัจจัยการผลิตในการเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องครับ